ปลากระมังครับผม ใส่สวยๆครับ อ่ายังไม่เจอครับปลากาดำครับ สงสัยจะเป็นแค่ข่าวลือครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี พี่นานานักตกปลาครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พบกับผมนะครับน้ำบอยนะครับ ในช่องวันหยุดตกปลานะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาตกปลาหน้าดินครับ วันนี้ผมก็ยังมาไม้เดิมอยู่นะครับ มาหมายลำลมใหญ่นะครับ วันนี้มาซ้ำไม้เดิมครับ เออคือเมื่อเมื่อคืนนะครับ มีน้าท่านหนึ่งคอมเมนต์มาในคลิปที่ผมไปตกปลาช่อนนะครับ บอกว่า หลังจากที่ผมมาตกหมายนี้นะครับ มี นักตกปลาเข้ามาตกนะครับ แล้วก็ได้ปลากระดำไปนะครับ ประมาณสองหรือสามตัวเลยนะครับ ที่นี่นะครับ ตัวไซส์โลไซส์สองโลนี่นะครับ ก็เลย <laughs> อดใจไม่ไหวครับเลยมาลองมามาดูครับ จริงๆก็ อยากมาอยู่หรอกครับหมายนี้แต่ก็ มาบ่อยๆเดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมก็เบื่อนะครับ วันนี้พามาซ้ำครับ ลองดูครับจะ ไม่รู้ว่าจะเจอตัวเหมือนนานาเขาหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจครับผมคือ หมายนี้มาใจก็ไม่เจอครับปลากระดำครับ ก็มีแต่ปลากระมังปลาตะเพียนครับผม วันนี้เลยมาลองดูครับ เห็น มีนานามาได้ตัวไปผมก็อยากได้ครับผม นี่ครับ สภาพหมายนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ฝนตกไปสองสามวันที่แล้วนะครับ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับมีน้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นเยอะเลยครับ นะครับเหยื่อวันนี้ก็เป็นหัวเชื้อตกปลาหัวกระมัมนะครับ เป็นเหยื่อเดิมที่ผมใช้ในคลิปที่แล้วเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนผสมก็มีหัวเชื้อตกปลาหัวกระมัมนะครับ ขนมปังนะครับ แล้วก็ลำอ่อนนะครับ ครับตามอย่างนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับมันหมูนะครับ มันหมูสดนะครับ ไม่ได้หมักอะไรนะครับ แล้วก็เป็นตะกร้อตายนะครับ เป็นชิโน่เบอร์หนึ่งนะครับ ตะขอนะครับ ครับ <laughs> นี่เจ้าถิ่นมาแล้วครับตัวนี้ครับ ตัวนำโชคครับ มาทีไรหมานทุกทีครับ <laughs> มารอกินปลาครับ อ่าครับ รอเราลุ้นด้วยกันครับผม เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับ ครับท่านผู้ชมปลากระมังครับตัวแรกครับ <laughs> ยังไม่ใช่ปากกาครับเดี๋ยวครับรอลุ้นครับปากกามาแน่นอนครับวันนี้ครับ วันนี้น้ำไหลนะครับท่านผู้ชมน้ำขึ้นแล้วก็น้ำไหลแรงเลยครับ ดูฟองน้ำไหลมาเลยครับ ฝนตกมาสองสามวันนะครับ สงสัยเขาระบายน้ำนะครับ อ่ะโอเคครับเราลุ้นด้วยกันนะครับ หมานครับตัวแรกมาแล้ว ปลากระมังนะครับท่านผู้ชม กินเบามากเลยครับ ท่านผู้ชม มาแล้วครับปลากระมังครับผม ที่เข้าอยู่ประมาณสองคันนะครับก็เป็นปลากระมังทั้งหมดนะครับ นี่ครับวัดได้ตัวเดียวครับอันนี้น่าจะคายไปแล้วครับ นะครับอย่างเราลุ้นนะครับลุ้นปลากระดำนะครับ ลุ้นปลาอย่างอื่นบ้างครับวันนี้มาตามล่าปลากระดำปลาตะโกกนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังได้แต่ปลากระมังครับผมปลากระมังไปหลายตัวแล้วนะครับจริงๆได้เป็นสิบแล้วนะแต่ผมไม่ได้ลงนะครับ ไม่ได้ลงคลิปไว้นะครับมันตัวเล็กครับ นี่ก็จะลงประมาณตัวเท่านี้ครับบางตัวก็ดึงแบบเบาๆครับดึงแบบ เบ็ดไม่มี action เลยครับกริ่งไม่ดังเลยไม่ได้ลงคลิปนะครับโอเค เราลุ้นครับผม ปลากระมังครับท่านผู้ชมใสสวยๆอยู่นะครับ สวยงามอยู่ครับ นี่คันนี้เพิ่งโยนลงเมื่อกี้นี่นะครับกินเลยครับ แล้วครับ ครับ ปลากระมังครับผม ใส่สวยๆครับ เดี๋ยวดูผลงานตอนเที่ยงครับผม ให้ดูผลงาน สายขาวครับ กำลังร้อยเปอร์เซ็นต์ล้วนครับ <laughs> วันนี้ได้เยอะอยู่นะครับ ครับ ปลากระมังครับผม กลับมาซ้ำปลาก็กินดีนะครับก็กลับมาซ้ำครับ พอทุกๆครั้งผมมาก็ไม่ค่อยได้กลับมาซ้ำครับ ก็ทิ้งไว้เป็นเดือนครับถึงได้กลับมา ครั้งนี้ประมาณ หกเจ็ดวันครับได้กลับมาซ้ำนะครับ ครับเหยื่อหัวเชื้อตกปลาหัวกำมัมนะครับ ได้ผลดีครับผมวันนี้ครับกลับมาซ้ำเป็นครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ผมจะทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม เอาเถอะเอาเถอะ เอาละครับท่านผู้ชม เป็นปลาสร้อยลูกกล้วยนะครับ นี่ครับ ปลาอีรามนะครับ ภาคอีสานเรียกปลาอีรามนะครับนี่เป็นสร้อยลูกกล้วยนะครับ อ่าอย่างน้อยก็ไม่ใช่ปลากระมังปลาตะเพียนนะครับมาแล้วครับ ปลาชนิดใหม่มาแล้ว <laughs> นะครับท่านผู้ชมปลากระมังครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วนะครับ น่าจะอีกสักชุดหนึ่งนะ ค่อยกลับบ้านครับผม อีกหนึ่งตัวครับปลากระมังครับไซส์งามๆเลยครับ ครับมีเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราลุ้นกันนะครับผม สวยๆตัวนี้ เนี่ยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมถามลุงคนที่พายเรืออยู่นี่ครับพายเรือหาปลาอยู่นะครับถามว่า ตั้งแต่ผมมาคลิปที่แล้วมีคนมาไหมครับ แกว่าไม่มีใครมาครับ <laughs> สรุปคือผมไม่โดนหลอกครับ ที่ว่ามีปลากระดำไซส์โลสองโลไม่ใช่ครับ ไม่มีใครมาครับ เนี่ยผมมาคนแรกครับตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เนี่ยผมเพิ่งมาครับ หลังจากที่ผมมาในวันอาทิตย์ก่อนนั้นยังไม่มีใครมาเลยนะครับ สุดท้ายคือโดนหลอกครับ <laughs> นะไม่เป็นไรครับวันนี้ก็ได้ปลากระมังไปหลายตัวอยู่นะครับ ไซส์สวยๆเยอะอยู่นะครับน่าจะถึงยี่สิบตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับสิบกว่าตัวนี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลุ้นอีกนะครับนี่เป็นเหยื่อชุดสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บกลับบ้านแล้วนะครับเราลุ้นกันนะครับ เอาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับมาดูผลงานครับ ผลงานปลารวมวันนี้นะครับ ปลากระมังอีกเช่นเคยครับ สายขาวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> ครับผลงานปลารวมวันนี้นะครับ ครับ ครับได้เยอะพอสมควรนะครับวันนี้ครับ ครับ ผลงานหัวเชื้อตกปลาหัวขมำนะครับ นี่ครับมาซ้ำวันนี้ถือว่าผ่านเลยนะครับแต่ก็ยังไม่มีปลากระดำนะครับ คือ น้าที่คอมเมนต์มาพูดคุยกันก็เป็นเพื่อนกับผมนี่แหละครับคือเขาบอกมามาว่ามีคนมาได้ปลากระไอปลากระดำที่นี่นะครับ แต่ก็แกคงโกหกแล้วครับผมถามลุงที่พายเรือหาปลาตรงนี้ทุกวันนะครับไม่มีใครมานะครับนอกจากผมคนเดียวนะครับ <laughs> อ่ะครับโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ